สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับผม อ่าเมื่อวานเราได้ นำเสนอข้อมูลนะครับสูตรเลขวิ่งบนกันไปแล้วนะครับหนึ่งสูตรนะซึ่งเป็นสูตรที่ แม่นมากๆเลยนะครับเดินมาสี่งวดแล้วนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตรนี้ก็เดิมเป็นสูตรวิ่งปักหลักหน่วยบนนะครับแต่ อพอสูตรเดินจริงนะครับมาตำแหน่งหลักร้อยบนสามงวดนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาเข้าตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับงวดนี้ ถ้าเดินต่อจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับก็ยังไม่มีใครทราบได้นะครับ <laughs> แล้ววันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เดินนะครับต่อเนื่องกันมาเช่นกันนะครับอ่าก็เป็นสูตรเลข วิ่งบนระยะยาวๆนะครับกันอีกหนึ่งสูตรนะงวดที่แล้วนะครับได้วิ่งสองกับสี่นะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนเป็นห้า ศูนย์ สี่นะ ถ้าเราเอาสองสูตรนี้นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับประกบกันนะครับก็จะได้สี่ชุดนะครับ ก็จะเป็นชุดสองศูนย์สองหนึ่งนะครับแล้วก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับอ่า ก็จะได้สองตัวบนนะครับ เป็นสี่ชุดนะถ้าไม่มาถ้าสูตรไม่มา ถ้าสูตรไม่เดินหลักร้อยนะครับนะอ่าถ้าเดินสิบหน่วยก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราจะเอาสองสูตรนี้นะครับมาประกบพบชนกันนะเพื่อจะได้ สอง ตัวบนนะครับสี่คู่ชุดนะครับเป็นชุดคู่โต๊ดนะอ่าเผื่อมันตรงใจ นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะจะได้นำไปหา เลือกซื้อนะครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู สูตรเลขวิ่งบนกันเลยนะครับผมจะลงเป็นคลิปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้รับชมกันนะครับอ่ะ <coughs> งวดที่แล้วได้วิ่งสองกับสี่นะครับอ่างวดนี้จะเป็นเลขอะไรเรามา รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าผลรางวัลที่หนึ่ง ห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่นะครับ ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ สองตัวล่างสามหนึ่ง สี่สองแปด ศูนย์หนึ่งหก สี่สี่เจ็ด และก็สี่สองหก ตำแหน่งบวกนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะแล้วก็ หลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งบวกด้วยห้าคงที่นะ อ่าบวกกันเลยนะครับ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะหนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับสิบเก้า เก้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับอ่าสองสูตรนี้ มันชนกันที่เลขหนึ่งนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ชนกันที่เลขหนึ่งนะแต่ผมจะจับเป็นชุดคู่โต๊ดให้เพื่อนๆเลยนะครับนะ <coughs> ก็จะได้นะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์ และก็หนึ่งหนึ่ง เลขเด่นไม่ต้องพูดถึงนะครับก็คือเลขหนึ่งตัวเดียวนะนะนะครับเพราะว่ามันชนทั้งสองสูตรเลยนะครับเลขหนึ่งนะครับอ่า ก็เป็นคลิปนะครับเลขวิ่งบนสูตรที่เดินต่อนะครับจับเป็นชุดคู่โต๊ดสองตัวบนให้เพื่อนๆได้เอาไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับเป็นคลิป สั้นๆนะครับอ่ะวันนี้ก็นะครับจับประกบคู่กันนะครับก็นำเอาไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอลา ทุกทุกท่านนะครับไปแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าแอดธุระเยอะนะครับตอนนี้ก็ขอลงเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ